สวัสดีครับ Hroyrang Studio ข่าวดังข่าวเด็ดวันนี้ หมอพรทิพย์ถูกไล่ออกจากร้านอาหาร แล้วดีไม่ว่าดีไปนอนทับทุ่งมอสโพสแป๊บเดียวลบ แล้วก็โผล่มาทิพแสงเหนือเลย แสงเหนืออยู่ยังไง แล้วที่น่าแปลกใจบรรดาสสที่ไปกับหมอพรทิพย์ตอนนี้ยังเขาอยู่ในวาระประชุมนะ ทั้งสสทั้งสวแกหนีประชุมไปทำไมได้เงินเดือน แล้วหนีประชุมไปทำไม เรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนเลย แว่นตา ophtus สามารถรักษาถนอมสายตา เวลาเราดูคอมนานๆ ดูโทรศัพท์มือถือนานๆเขามีหลายรุ่นให้เลือก แล้วที่สำคัญเลยนะ คนที่ใส่แว่นประจำจะรู้ดีเลยว่าขาแว่นกระชับนี่ขาแว่นปุ๊บสวมปุ๊บกระชับกับขอบหัว แล้วก็ไอ้ตรงแว่นรองจมูกตรงนี้ ขารองจมูกตรงนี้ สุดยอดมันจะกระชับกับจมูกกับหัวเรากับลูกตาเราอย่างดี นอกจากขาแว่นที่เจ๋งเป้งอย่างนี้แล้ว สายตาก็สุดยอดอีกต่างหาก คนที่ใส่แว่นประจำจะรู้ดี รีบไปเลยนะ แว่น ophtus search ดูในอินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็บอกโค้ดส่วนลด 100 บาทได้ทันทีของ Hroyrang Studio เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ หมอพรทิพย์หรือแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ที่หลายๆ คนรู้จักกันดี เขาได้มีชื่อเสียงโด่งดังจากการทำคดี ห้างทองตอนนั้น โอ้โหตำรวจบอกว่า ยิงนะทำไมไม่มีเขม่าหมอพรทิพย์อธิบายเลยว่ามันต้องมีเขม่าที่หัวตำรวจบอกว่าเขายิงท่านี้อะไรอย่างเงี้ยโหห่างไกล มือห่างไกลงี้เลยท่านี้ยิงยังไง <laughs> มันไม่ได้ไง เราก็รู้สึกศรัทธาต้องหมอคนนี้สิว่าเขาจริงจัง สามารถคัดง้างกับตำรวจได้ แต่ตำรวจมันก็ตะแบงไปทั้งอย่างนั้น แต่ทำให้สังคมได้รู้ว่า วิธีการของตำรวจนั่นน่ะ มันไม่ถูกต้อง หลังๆจากนั้นทุกคนก็รู้จักดี ก็เลยพูดบอกว่าหมอพรทิพย์นี่แหละ เป็นหมอที่ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาไม่กลัวอำนาจ เขียนหนังสือมาก็หลายเล่มทำให้คนศรัทธา แล้วที่สำคัญพอตอนหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ในวัดที่เกิดปี 53 เนี่ยมีเกิดการยิงกันใช่ไหมไอ้น้องเกดนั่นน่ะถูกยิงเสร็จปุ๊บคุณหมอพรทิพย์ไปสำรวจยังไงไม่รู้บอกว่ามีแค่2กระสุน2นัดไม่มีหัวกระสุนฝังใน แต่จากหมอคนอื่นตรวจสอบไปตรวจสอบมาคุณแม่น้องเกดไม่ยอมไม่ได้ก็พิสูจน์ใหม่มีอยู่11นัดนั่นไงเริ่มเอียงเอียงแล้วทีแรกเราว่าคัดง้างแล้วก็เถียงกับตอนช่วงรัฐบาลทักษิณแต่พอมารัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลประยุทธ์เริ่มแปลกๆเริ่มเอียงเอียงแล้วสุดท้ายเอียงขนาดไป GT 200เนี่ยไปบอกว่าระดับโมเลกุลอะตอมอะไรของแกก็ไม่รู้ บอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นนิติวิทยาศาสตร์นะไม่โง่หรอก แต่ก็แปลกๆนะ ไปดูทุ่งมอสเรื่องที่ตอนหลังนี้ก็ดูรู้สึกว่าแปลกๆก็โง่นะมานักวิทยาศาสตร์ต่างๆ อาจารย์เจษฎาเขาก็มาบอกว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่ไอ้แค่ใส่แผ่นอย่างเดียวเนี่ย มันจะไปทำงานได้อะไรขนาดนั้น ไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีระบบเชื่อมโยงของข้อมูลอะไรทั้งสิ้น เป็นแผ่นการ์ดอย่างเดียวไม่มีใครเชื่อหมอพรทิพย์ก็ออกมาการันตีเพราะพอหมอพรทิพย์ออกมาการันตีเนี่ยสังคมก็เริ่มเชื่อคนณเวลานั้นก็ เชื่อแบบงงๆอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าศรัทธาในตัวแกหนังสือที่แกเขียนมาก็อ่านรู้สึกว่าโอ้โหหมอเสียสละมากผ่าชันสูตรศพอันนู้นอันนี้เวลามีใครเป็นอะไรที่ไหนเนี่ยสังคมจะต้องร้องขอเลยใช่ไหมเหมือนกับไอ้เนี่ยต้องหมอพรทิพย์มาตรวจเท่านั้นแล้วคนจะเชื่อเนี่ยเป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อถือที่ทุกคนมีกับแกแต่สุดท้ายไอ้เรื่อง GT 200ก็ตรวจสอบแล้วว่าเป็นการทุจริตมันเป็นไม้ล้างป่าช้าซึ่งแกก็โดนตรวจสอบแล้วแกก็บ่นว่าทำไมแกโดนคนเดียวที่ไอ้ทบเนี่ยโดนตั้งหลายคนทั้งอนุพงษ์ทั้งอะไรที่เกี่ยวข้องประยุทธ์ไม่มีใครปปชชี้ไปไม่ถึงสักทีรอหมดอายุก่อนแล้วค่อยชี้ส่วนหมอพรทิพย์โดนไปก่อนแล้วแล้วก็ความเก็บกดนอกจากไปพูดถึงเรื่องน้องเกดที่ถูกยิงแค่2นัดแต่จริงๆแล้วมัน10กว่านัดแล้วก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเรื่อง GT 200พอถูกตรวจสอบออกมาแล้วก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ยอมบอกไม่ยอมรับว่าผิดด้วยนะก็ตะแบงไปทั้งอย่างนั้นยังบอกว่ามันยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ประเทศไทยเนี่ยปวดหัวกระบาลกับเรื่องของคนที่เป็นประเภทแบบนี้แล้วไม่พอตอนเขามีกปปสตอนก่อนหน้าที่จะมีกปปสนะคุณหมอเขาได้ออกมายืนยันเลยเขาตอนที่มีพวกม็อบเสื้อแดงแกบอกว่าแกเกลียดม็อบแกไม่ชอบม็อบแต่ไม่ว่าจะเห็นต่างกันยังไงอย่าใช้วิธีการนี้แต่พอมีกปปสแกขึ้นเวทีกปปสแล้วก็ไปโผล่หน้าประจำ <laughs> มีภาพมีอะไรปรากฏอยู่ประจำแต่ตอนนั้นบอกเกลียดม็อบที่ตอนนี้บอกว่ารักม็อบเอาเข้าไป <laughs> สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้เลือกมาเป็นสวจากพลเอกประยุทธ์ก็หลังจากม็อบนี่แหละไอ้ม็อบอภินิหารกปปสนี่แหละแล้วพอได้เลือกมาเป็นสวแกก็โอ้โหทำตามเลยนะว่าเนี่ยเชื่อมั่นในตัวพลเอกประยุทธ์แกบอกว่าแกจะปฏิรูปประเทศเนี่ยพอแกเลือกมาปุ๊บเราก็เต็มใจทำงานตามที่แกบอกแล้วสุดท้ายก็เป็นสวแล้วเลือกมาถึงตอนเลือกตั้งปี66เนี่ยแกก็เป็นคนหนึ่งที่ออกเสียงมาทีแรกก็เหมือนกับว่าเข้าใจเสียงประชาชนนะแต่แกขอจะงดออกเสียงทำไปทำมาแกค่อยๆค่อยๆให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าพรรคก้าวไกลไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้จนลูกสาวแกออกมาเอือมเลยลูกสาวแกก็มาบอกเลยบอกว่าอย่าพูดถึงเรื่องการเมืองนะอายเพราะว่าลูกสาวแกเนี่ยเลือกพรรคก้าวไกลแกก็ออกมาพูดซึ่งแกก็บอกว่าลูกสาวแกไม่รู้เป็นอะไรสงสัยจะโดนล้างสมองแล้วพอมีข่าวอะไรเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลที่อะไรเหมือนกับมีใครให้ข้อมูลที่ผิดพลาดมาเด็กไม่เชื่อฟังพ่อแม่อะไรมั่งอะไรมั่งแกก็โยนไปที่พรรคก้าวไกลเลยก็เริ่มเอียงไปมากๆคนก็เริ่มเอ้ยอะไรเป็นอย่างนี้ได้ยังไงถึงตอนโหวตเลือกนายกแกก็ให้ความเห็นเรื่องพิธาอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีแกก็บอกว่างดออกเสียงนะคืองดออกเสียงมันก็คือการไม่สนับสนุนอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นก็มีกลุ่มสว hardcore ออกมาแกก็คือหนึ่งในนั้นแล้วพอเวลาเขามีสวไม่พูดอะไรไม่ค่อยเห็นหัวประชาชนบอกว่าประชาชนเลือกตั้งมาถึงจะได้เลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ไม่ใช่เสียงข้างมากแกก็ตะแบงไปก็ในเมื่อตอนนั้นน่ะพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเขารวมกันได้312เสียงจาก500เสียงแล้วมันไม่ใช่เสียงข้างมากได้ยังไงแกก็ตะแบงบอกว่าไอ้คนที่ไม่ได้เลือกเยอะกว่าเอาพูดอย่างนี้ได้ยังไง มันก็เหมือนกับคนที่ได้ที่หนึ่งกับไอ้คนที่ได้ที่2ถึงที่10เอามารวมคะแนนเสียงกันแม่งก็ต้องคะแนนมันเยอะกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งแต่มันไม่ใช่ไงแบบเนี้ยแหละคือเอาตรรกะเพี้ยนๆมาให้กับสังคมคนก็เลยแบบไม่ค่อยชอบแล้วก็มีการแบนบอกว่ามีแฮชแท็กการแบนธุรกิจสวมั่งอะไรมั่งแล้วตอนนั้นคุณหมอพรทิพย์ก็ออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีมีคุณหมอพรทิพย์มีกิตติศักดิ์วราหะวันชัยมีสมชายมีเสรีสุวรรณภานนท์คือไม่ได้บอกว่าเขาสวพวกนี้เป็นคนไม่ดีแต่ว่าเขาออกมาพูดถึงเหมือนกับประชาชนที่เลือกคะแนนเสียงข้างมากมาแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เสียงข้างมากไอ้คนที่มาต่อต้านสวพวกเนี้ยมาต่อต้านธุรกิจสวแบนธุรกิจสวพวกเนี้ยไม่ดีเป็นการแสดงที่ผิดพลาดที่ใช้ไม่ได้ซึ่งมันมีวิวาทะกับประชาชนยิ่งสวนกันไปสวนกันมาถ้าสวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ประนีประนอมประชาชนมันก็ถึงมันจะ hardcore ไปหน่อยเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงมันไม่มีแรงเหวี่ยงกันทั้งสองข้างทุกๆอย่างที่คุณหมอพรทิพย์วิพากษ์วิจารณ์ออกมามันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยมันมีแรงกดดันทั้งสวคุณหมอพรทิพย์ก็ระดับหนึ่งสวคนนั้นคนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าสวแต่ละคนเนี่ยก็รวบรวมความไม่พอใจให้กับประชาชนโดยต่างคนก็ต่างไม่รู้ตัวมันก็เลยเป็นวิวาทะของสังคมความกดดันความเก็บกดเฮ้ยถ้าเจอเมื่อไหร่นะจะจัดการความข้างแค้นความกดดันมันอยู่ในจิตใจของทุกๆคนจนวันที่30กันยายนนี่แหละ ประชาชนคนหนึ่งก็ได้ระบายอารมณ์ออกมาเมื่อคุณหมอพรทิพย์กับสสพรรคภูมิใจไทยได้ไปที่ไอร์แลนด์กันแล้วก็เข้าไปที่ร้านอาหารร้านนี้ แต่คนนี้เขาก็ไลฟ์สดระหว่างขับรถมาเลยเฮ้ยหมอพรทิพย์ได้ข่าวว่ามาที่ร้านเขาแน่ๆเลยขับรถมาแล้วก็บ่นไปเล่าระบายความในใจเคยศรัทธาเคยซื้อหนังสือแต่ตอนนี้เกลียดมากเลยที่ไปเจอตัวนะเป็นเรื่องแน่นอนถึงขนาดพูดหลุดปากออกมาเหมือนเจอแล้วจะขับรถชนแล้วหรือไม่ก็อาจจะลงไปตบเลยก็ได้ซึ่งมันเป็นการระบายความในใจถึงจริงๆก็คงไม่กล้าทำหรอกเพราะว่ากลัวกฎหมายเหมือนกันพอไปเจอหมอพรทิพย์ในร้านก็จัดการไล่ใหญ่เลยไปนี่มึงไอ้สสไอ้สวออกไปจากร้านกูเดี๋ยวนี้เลยไปไป get the hell out of here คุณทุจริตออกไปจากที่นี่ซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณเราไม่ต้อนรับคุณกูเคยสัญญาแล้วว่าเจอมึงที่ไหนกูจะไล่ที่นั่นไม่ต้องมายืนร้านกูไปไปไปเลยมึงรู้ไหมว่ากูเคยชอบมึงขนาดไหนเหมือนกับคนไทยทุกๆคนแหละเคยชอบเคยศรัทธามาก่อนนี่ร้านผมนะครับเชิญออกไปผมไม่ได้ว่าทุกคนนะครับผมว่าแค่เขาคนเดียวในคลิปนี้ก็มีสสมณิกาพันวานิชจากพรรคภูมิใจไทยเธอก็พยายามจะถามแล้วก็เถียงแทนนี่ลูกค้ามาที่ร้านน่ะทำไมมาทำอย่างนี้เนี่ยไม่มาเที่ยวนะไม่เกี่ยวกับการเมืองต้องแยกแยะให้ได้นะเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้กับผมแยกแยะไงผมถึงไม่ได้ไล่คนอื่นผมไล่แค่เขาคนเดียว สิ่งที่เขาทำกับประเทศไทย สิ่งที่เขาทำกับระบบประชาธิปไตย สิ่งที่เขาทำกับสังคมไทย ภาษีของประชาชน เขาทำให้รู้สึกรับไม่ได้ เกลียดมาก ไม่เอาอย่างเงี้ย สุดท้ายคณะทัวร์ของหมอพรทิพย์ก็ออกจากร้านนี้ไป เขาก็บ่นว่าคนจุดๆๆไม่อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ คนแบบเนี้ย เขาก็โพสต์คลิปนี้เอง แล้วก็บอกว่าผมเป็นเจ้าของคลิปนี้ แล้วก็ผมไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ แต่ที่ทำลงไปเนี่ย มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เรียกว่าไม่ถูกต้องแต่ถูกใจ ไม่ทิ้งท้ายว่านักการเมืองไม่ดีเนี่ย ไม่เอาเข้าร้านนะ เจอที่ไหนต้องขับไล่ เมื่อคลิปนี้หลุดออกไปชั่วข้ามคืน มันโด่งดังเป็นแฮชแท็กติดไปทั่วประเทศขึ้นอันดับหนึ่งเลย มันจะไม่ติดไปทั่วประเทศได้ยังไง มันเหตุการณ์มันทั้งดูทั้งตกใจทั้งสะใจอะไรแบบนี้ สังคมก็ออกไปสองเสียงทั้งสองแบบเลย คนหนึ่งก็เห็นด้วยอีกคนหนึ่งก็บอกว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะทำแบบเนี้ย สิ่งแรกเลยที่เจอสสไปต่างประเทศเนี่ย ไม่รู้จะถูกจะผิดแต่เดี๋ยวก่อน มันประชุมสภาอยู่แกไปได้ยังไงฮะแบบเนี้ยประชาชนก็สงสัยอันดับแรกแล้ว เวลาคนอื่นเนี่ยพูดถึงการประชุมสภาเนี่ยเขาขาดประชุมสภาเนี่ยมาไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ สวยังเคยต่อว่าสสเนี่ยทำงานไม่คุ้มที่ไหนได้ สวชวนสสไปเที่ยวทริปแสงเหนือ จะขาดประชุมมันก็ต้องมีเหตุผลหน่อย แม่ยังเรื่องราวตรงนี้นะ มีคนออกมาแก้ต่างให้กับสวพรทิพย์คือคุณโบแห่งพรรคเพื่อไทย เมื่อก่อนนี่คือไม่เห็นด้วยกันทุกเรื่อง ตอนนี้ก็เห็นด้วยกันทุกเรื่องว่างั้น ว่าสั้น เพราะอะไร คุณหมอพรทิพย์เขาวางแผนล่วงหน้ามาแล้วใช่ไหม แล้วไอ้การเลือกตั้งสสเนี่ยมันเลื่อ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 นมาก็เลยการประชุมสภาก็เลยมาติดอยู่ช่วงเดี๋ยวคุณมาเป็นสวแล้วคุณบอกคุณน่ะตอนที่คุณจะเลือกนายกอะไรเนี่ยคุณคุยอย่างดีเลย เราจะต้องทำตามกฎเราจะต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ แล้วเขาประชุมสภาอยู่อ่ะมึงต้องเลื่อนทริปเที่ยวของมึง <laughs> มึงไอ้ไม่ใช่พูดไปเพราะคุณต้องเลื่อนทริปเที่ยวของคุณ ทั้งสสทั้งสวการประชุมสภามันเป็นประชุมสำคัญที่สุด สวก็บอกว่าจะทำตามหน้าที่ตอนที่จะโหวตนายกต้องอย่างนั้นอย่างนี้สสคุณตอนที่คุณไปหาเสียงเลือกตั้ง คุณก็บอกว่าคุณจะมาทำเพื่อประเทศ ในเมื่อเพื่อประเทศเนี่ยไอ้เที่ยวเนี่ยมันสำคัญกว่าการประชุมสภาหรือฮะสสพรรคภูมิใจไทยจะมาบอกว่าลาถูกต้องตามกฎหมายอ่ะแล้วแกประชุมสภาอยู่อ่ะถูกต้องตามกฎหมายแต่ที่รับปากประชาชนว่าจะมาทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยแม้ไปทริปแสงเหนือไปเที่ยวสนุกสนานตอนวันประชุมสภาเหมาะสม คนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าไม่ควรทำอย่างนี้นะร้านเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาไล่คนกินออกจากร้าน บางคนบอกว่าเป็นผิดกฎหมายเป็นการเลือกปฏิบัติสามารถฟ้องร้านได้เลย บางคนก็บอกว่าถึงจะไม่ฟ้องไม่อะไร แต่ว่าก็ไม่สมควรที่จะทำแบบนี้นะ มันเป็นความรุนแรงเดี๋ยวจะสนับสนุนให้หลาย ๆ คนแล้วเห็นแล้วก็จะทำตามทำแบบนี้มันจะต่างอะไรกับพวกที่ไล่คนออกนอกประเทศ เพราะว่าเราเคยต่อต้านพวกนี้บอกพอเราเห็นต่างแล้วก็ไล่คนออกนอกประเทศ ไปไล่เขาออกจากร้านเนี่ย มันก็ไม่ต่างกันนะอ้าวเอาไป ไปก็ได้อีกเพราะพวกที่เห็นด้วยก็บอกว่ามันสมควรแล้วทำอะไรไว้กับประเทศเยอะใช่ไหม <laughs> เขาก็ต้องสมควรไล่ซึ่งบางคนก็บอกว่าเขาทางร้านค้าก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธลูกค้าแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันการที่จะปฏิเสธลูกค้าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความผิดแบบตามกฎหมายของยุโรปนี่คือหมายถึงว่าเหยียดผิวแล้วก็เหยียดเพศแบบนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นการดูหมิ่นเกี่ยวกับเพศสภาพอะไรพวกนี้ เขาถึงจะผิดกฎหมายส่วนเรื่องทางการเมืองเนี่ยเขามีสิทธิ์ทำได้ตัวอย่างมีเว้ยที่ประเทศอเมริกามีคนมันหมั่นไส้ไอ้ทรัมป์เหมือนกันแล้วเขาทำยังไงทำไปกินอาหารเขาก็ไม่ให้เข้าร้านเหมือนกันอย่างนี้เลยก็ตัดสินแล้วไอ้ทรัมป์ก็ฟ้องเขาตัดสินออกมาแล้วไม่ผิดเพราะว่าเป็นนักการเมืองซึ่งการไล่ทั้งของทรัมป์ทั้งของที่ไล่ที่ไอร์แลนด์นี้มันก็เหตุการณ์แล้วก็วิธีการก็คล้ายๆกันซึ่งในประเทศไทยก็ตอนนั้นมีช่วงแฮชแท็กที่แบนสวสุดท้ายแล้วมีฟ้องกันไปฟ้องกันมาก็มีศาลตัดสินออกมาแล้วนะว่าสามารถทำได้ถ้าไม่ไปสร้างความรุนแรงหรือว่าทำให้เขาอับอายเสียหน้าอย่างรุนแรงส่วนที่โดนหางเลขก็คือคุณทิมพิธาพยายามจะพูดให้รู้สึกให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันแล้ว ด้วยความดีด้วยความเข้าใจอันดีคืออยากจะเป็นกลางซึ่งตรงเนี้ยหลายคนที่เขารู้สึก hardcore บอกเฮ้ยอย่ามาพูดเอาแต่รอสิว่าแหมเอาแสงสว่างไปไล่ความมืดมันมืดสักขนาดเนี้ยมันก็ต้องมีการตอบโต้กันบ้างจะมาเป็นกลางแบบนี้ไม่ได้แล้วประโยคสำคัญที่บอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันมันไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าผมอ่ะเป็นนักการเมืองเวลาไปไหนมาไหนอ่ะก็อาจจะเจอสภาพแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไปสนับสนุนวิธีการแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง <laughs> แล้วไอ้เรื่องสำคัญนี่แหละที่มันเป็นอะไรแบบเด็ดขาดมากถึงความถูกต้องของคุณหมอพรทิพย์ไปนอนทับทุ่งลาวามอสแล้วดันไปทำท่าเดียวกับจัสตินบีเวอร์มัน 2018 ของคุณหมอเนี่ย 2223 มันทีหลังจากเหตุการณ์นั้นแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวตรงนั้นแล้วแถมคุณหมอเวลาลงไปโอ้โหเนี่ยลาวามอสมันเกิดจากอันนู้นอันนี้เข้าใจถึงความเป็นลาวาแสดงว่าคุณหมอจะต้องเข้าใจว่ามันเกิดจากอันนี้แล้วมันจะต้องเกิดขึ้นยากเมื่อมันถูกทับถูกอะไรไปแต่ด้วยความ <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเวลามาแก้ตัวทีหลังอ่ะเผลอภาพโพสต์ออกมานะแล้วมาแก้ตัวทีหลังบอกว่าเขาไม่มีป้ายเขียนตรงนั้นว่าห้ามนั่นนู่นนั่นนี่คือตัวเองรู้หมดแต่มันบอกว่าไม่มีป้ายเขียนตรงเนี้ยมันฟังไม่ขึ้นฮะสุดท้ายแล้วก็รีบโพสต์แล้วก็รีบลบสังคมก็ประณามตรงนี้ไปไม่ถูกเลยต้องออกมายอมรับเราได้รับแสดงความรับผิดชอบแล้วนะขอโทษด้วยแล้วก็ ลบโพสต์ด้วยการลบโพสต์ ตอนลบโพสต์ก็ยังไม่วายที่จะต่อว่าอีกเนี่ยลบไปแล้วนะยังมีคนที่ไม่ชอบเนี่ยแคปออกมาแล้วก็มาสร้างเป็นเรื่องให้เป็นประเด็นเดี๋ยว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 คุณหมอ คุณโพสต์คุณไปทำถ้าคุณทำผิดของคุณอยู่แล้วอ่ะแล้วสังคมเขาเห็นเขาก็เอามาเป็นบทเรียนไง <laughs> ไม่เกี่ยวกับว่าเขาไปซ้ำเติมอะไรคุณเพราะความผิดของคุณฮะมันก็เรื่องของคุณเขาเอามาพูดมันคือความจริงคุณก็ต้องยอมรับไม่ใช่ไปโทษไอ้คนที่มาโพสต์ต่อผิดไปแล้วก็ต้องยอมรับผิดมันก็เหมือนกับมาอ้างว่าไม่มีป้ายแล้วเวลาพวกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยแล้วมันมีไอ้ปะการังที่บางทีมันโผล่พ้นน้ำตอนน้ำมันลงใช่ไหมปะการังโผล่พ้นขึ้นมาเนี่ยแล้วตรงนั้นจะมีป้ายปักไหมก็ไม่มีแต่ทุกคนก็รับรู้ได้ว่าปะการังเนี่ยมันห้ามไปทับไปเหยียบอะไรแบบนั้นพอเราไปเห็นน่ะเราก็รู้สึกไม่ดีไม่สบายใจอันนี้คือความเห็นความรู้สึกของคนที่อยู่ในประเทศนั้นอนุรักษ์สิ่งนั้นใช่ไหมแต่คราวนี้พอเราไปเที่ยวประเทศอื่นเราก็อย่าทำอย่างนี้ใครมาประเทศเราเราก็เห็นไม่ถูกต้องเราก็ต่อว่าเราก็ตำหนิเขาเวลาเราไปต่างประเทศไปเที่ยวอ่ะเราก็ต้องรู้จักที่จะรู้ว่าขนบธรรมเนียมตรงนั้นเขาเป็นยังไงไอ้วัตถุธรรมชาติมอสเมิร์ดปะการังเขาเป็นยังไงจะดูแลยังไงเรารู้นี่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่เราไม่ใช่คนธรรมดาเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์เป็นทั้งผู้ทรงคุณวุฒิทุกอย่างจะต้องเพียบพร้อมจะต้องเข้าใจจะมาอ้างแบบไร้เดียงสาไม่ได้ครับจนตอนหลังต้องออกมาโพสต์ยอมรับถึงดราม่าทั้งสองอย่างบอกว่าไอ้เรื่องโดนไล่ออกจากร้านเนี่ยเขาเกลียดมากเขาชี้หน้าด่าก็ไม่อยากจะไปอะไรมากเขาให้ธรรมะจัดการเขาโอ้โหเป็นคนดีให้อภัยเขาแต่พอพูดถึงลาวามอสก็บอกว่าต้องขออภัยที่ไม่ได้ศึกษากฎระเบียบให้ชัดเจนเพราะเวลาที่ไปลงถ่ายไม่มีป้ายบอกให้ชัดเจนจึงแจ้งมาให้เพื่อทราบว่าหมอผิดพลาดเองสรุปแล้วคุณหมอยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยคึกคะนองคือรู้ว่ามันเป็นลาวามอสมันเกิดจากอะไรยังไงก็ต้องรู้ว่ามันเป็นยังไงถึงไม่มีป้ายก็ต้องรู้ <laughs> ประชาชนอยากจะสงสัยแล้วยังแสดงความรับผิดชอบด้วยนะว่าแก้ไขทันทีที่ทราบว่ามันไม่ถูกต้องก็เลยลบออกคือแกลบอย่างเดียวไม่ได้สิครับความรับผิดชอบแค่ลบน่ะไม่ได้มันต้องมากกว่านี้เพราะท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒินั่นแหละยังไม่วายพอโพสต์ตรงนี้เสร็จปุ๊บลบออกแล้วนะเว้ยมึงยังไม่ทันกับผู้เกลียดชังเอาไปขยายผลโทษผู้เกลียดชัง <laughs> นี่สุดยอดคือถึงเราจะผิดเราโทษคนอื่นไว้ก่อน <laughs> นี่คือคำขวัญของท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายแหละเรื่องราวก็อัปเดตมาอยู่ประมาณแบบนี้ตอนนี้ก็คงต้องถกเถียงกันต่อไปว่าผิดพลาดแบบนี้เหมาะสมไหมอะไรคนนั้นไล่คนนี้เหมาะสมไหมเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ แล้วก็อันดับแรกเลยอย่ามาต่อว่าว่าลุงไม่มีความเป็นวิชาการบอกเลยกูก็ไม่ใช่นักวิชาการกูก็ดูข่าวตรงนี้ก็รวมๆเอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครตามข่าวไม่ทันหรือใครรู้มากกว่าก็เอามาเล่าให้ฟังอย่ามาบอกว่าไม่ใช่นักว่ามันไม่เป็นวิชาการเพราะกูก็ไม่ใช่นักวิชาการเว้ยแต่กูแค่อยากจะเล่าเว้ยกูอยากจะเล่าให้พวกมึงฟังแค่นี้แหละคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณและก็สวัสดี